ค่ะอันนี้ก็มาต่อกันนะคะ ต่อกันในเรื่องของการเขียนฟังก์ชันประกอบในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เมื่อคราวที่แล้วทำไปถึงข้อสาม นะก็หยุดมาต่อข้อสี่เลยค่ะ ข้อสี่ ตอนนี้มาดูข้อสี่นะคะ อ่ะข้อสี่ เราก็เขียนไปในรูปของ วงเล็บนะคะ f ของ g ของ c นะ ใครที่เข้าใจแล้วคลิปนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะคะ ใครที่เขายังไม่เข้าใจก็ดูไปเรื่อยๆก่อน อ่ะทีนี้มาดูค่ะ g ของสี่เนี่ยเราปรับตรงนี้ให้เป็นรูปร่างนี้นะคะ เมื่อปรับแล้วเราก็ไปดูสิ่งที่อยู่ด้านในก่อนเป็น f ของอ่า g ของสี่ค่ะ g ของสี่ g ของสี่อยู่นี่เห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนกันเลย ถ้าหน้าตาเหมือนกันเราเขียนเลขสองแทนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เลขสองเนี่ยแทนนะคะ แทนตัวนี้ด้วยเลขสองนะคะ ซึ่งมี f อยู่ข้างหน้า เพราะนั้นตอนนี้เราก็ต้องไปดูว่า f f ที่สองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ f ที่สองก็คือตัวนี้เห็นไหมคะ เหมือนกัน เพราะนั้นให้ตอบอะไรได้เลย ตอบห้าได้เลยนะคะ ก็ตอบแบบนี้เป็นห้า ต่อไปดูข้อห้าค่ะ ข้อห้าก็ จะเห็นว่ามันก็คือ f ของ g ของห้านั่นเองนะ f ของ g ของห้า เพราะนั้นไปดูสิ่งที่อยู่ข้างในก่อนคือ g ห้า จี ห้า อยู่ไหน จี ห้า อยู่นี่ค่ะ จี ห้า อยู่ตรงนี้ จี ห้า อยู่ตรงนี้มันก็คือให้ใส่เป็นเลขอะไรแทน ใส่เป็นเลขสามแทนแล้วมี f อยู่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็ลบออก เอาไปใช้เสร็จก็ลบออก เสร็จแล้วเราก็ไปดู f ของใคร f ของสามหน้าตาแบบนี้อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนี้ f ของสาม f ของสามมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับสามก็ตอบสามเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วข้อนี้ยังไงคะง่ายใช่ไหมอ่ะไปดูข้อหกค่ะ ข้อหก ข้อหกก็เป็น R F เขียนข้างล่างนะคะ F แล้วก็ O ก็เปลี่ยนเป็นวงเล็บ แล้วก็ G แล้วก็ก็เลขหนึ่ง แบบนี้ นะคะ แล้วเราค่อยไปดูว่า ไอ้ G ที่หนึ่งเนี่ยมันคือตัวไหนนะ G ที่หนึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหม G ที่หนึ่งคือตัวนี้มีค่าเท่ากับใคร มีค่าเท่ากับสี่ เราก็เปลี่ยน G ของหนึ่งนี่เป็นเลขสี่ไปเลยนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นเลขสี่ G หนึ่งเป็นเลขสี่ แล้วมันก็คือ F อยู่ข้างหน้า ทีนี้กลับไปดูว่า F ที่สี่ F ที่สี่ก็ดู F สี่ อ่ะ อ้อมไกลเหลือเกิน F สี่ ก็เท่ากับอะไรคะ ตรงนี้ F สี่ ก็คือเลข เลขหนึ่ง เพราะนั้นเราก็ใส่ค่ะ ใส่เลข เลขหนึ่งลงไป ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ ได้คำตอบแล้ว ต่อไปไปดูข้อ เจ็ด ดูข้อเจ็ด ดูข้อเจ็ดข้อเจ็ดเราก็เขียนว่า f นะ f ของ g แล้วก็นี่นะคะ f ของ g นะ f ของ g แล้วก็ แล้วก็สองอ่ะยังไม่ปิดวงเล็บค่ะเอาสองเข้าไปก่อนสองแล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ไปดู g ของสองว่าหน้าตา g สองอยู่ที่ไหนนี่ไงคะ g สอง g สองให้ตอบอะไรได้เลยตอบหนึ่งเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขเลขหนึ่งนะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ลบออกก่อนเส้นทางการคิดให้ลบออกก่อนนะเราจะได้ว่า f ของหนึ่ง f ของหนึ่งคืออะไรเราก็วิ่งไปที่ f ของหนึ่งคือตัวนี้เพราะนั้นให้ตอบอะไรได้เลยคะตอบอะไรได้เลยตอบสามได้เลยเสร็จแล้วให้ได้คำตอบเป็นสามเรียบร้อย ต่อไปข้อแปดค่ะข้อแปด ข้อแปดนะครูก็ได้ว่า f แล้วก็วงเล็บ g แล้วก็สามแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ไปดูซิว่าหน้าตาแบบนี้คือ g สามตอบนี่ g สามให้ใส่เลขเลขหนึ่งใช่ไหมตอบอันนี้ใส่เลขหนึ่งทำเป็นสามเหลี่ยมเลยอ่ะเลขหนึ่ง อ่ะเราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือเลขหนึ่งมี f อยู่ข้างหน้านะเท่ากับต่อไป f ของหนึ่งไปดูซิจะตอบอะไรได้ f ของหนึ่งก็ไปที่นี่นะไปดู f ที่หนึ่งให้ตอบเลขอะไรคะเลขสามนะ เราก็ออกซะได้ไม่เกะกะ เลขสาม เฮ้ย เท่ากับแล้วอันนี้ก็เท่ากับสามนะคะเท่ากับสาม อ่ะต่อไปดูข้อเก้าเลยค่ะต่อด้วยข้อเก้าจะไปอย่างรวดเร็วแล้วพอเข้าใจแล้วมันก็จะเร็วขึ้นครูให้เท่ากับลงมาข้างล่างนะคะเปลี่ยน F เปลี่ยน O เป็นวงเล็บแล้วก็ใส่สี่อย่างนี้นะคะ ก็ได้ขยายนิดหน่อยพอเห็นอ่ะทั้งหมด G ของสี่ G ของสี่ก็ไปดูเลยค่ะนี่ขึ้นมานี่ G ของสี่คือตัวนี้ใช่ไหม G ของสี่ให้เขียนอะไรแทนได้เลยเพราะมันเท่ากันนะแทนสองได้เลยนะคะนะคุณจะใช้เลขสองแทน G ของสี่ให้อยู่หลัง F นะ อ่ะทีนี้เราก็ไปดู f ของสี่บ้าง f ของสี่เอาอ้อมอีกแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ f ของสี่อยู่ตรงนี้เพราะนั้นเราสามารถตอบได้เลยว่ามันก็คือเลขอะไรนั่นเองก็คือเลขหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็ต่อไป เส้นทางการคิดก็ลบออกไปก่อนต่อไปข้อสิบข้อสิบ น่าสนใจอยู่ที่ข้อสิบเอ็ด สิบสองเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันมาดูข้อสิบก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อน F กับ G ต้องไม่หายไปไหนเพราะนั้นมาดูข้อสิบก่อนข้อสิบ F แล้วก็ G แล้วก็ห้าแบบนี้ ไปดู จี ห้า ก่อนสิ จี ห้า จี ห้า อยู่ไหน จี ห้า อยู่นี่เลยค่ะ จี ห้า อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ให้ตอบอะไรคะตอบสามใช่ไหมเพราะนั้นหลัง F เราไม่เขียน จี ห้า แต่เราก็จะเขียนอะไรแทนเขียนอ่าสามแทน ก็จะเป็น f ของของสามพอเป็น f ของสามเราก็ดู f ของสามไปดูที่ f ของสามคือตัวนี้ตัวนี้ก็ตอบอะไรแทนเลยลูกตอบสามใช่ไหมอ่าเราก็ใส่ค่าลงไปเลย มีค่าเท่ากับสามนะคะแบบนี้นะ ต่อไปดู นะคะสีเขียวสลับกันไปสีเขียวสีน้ำเงินสีดำอะไรพวกนี้เอาละค่ะมาข้อนี้ข้อนี้นักเรียนเคยครูเคยสอนเรื่องพีชคณิตใช่ไหมมันเป็นการบวกลบเป็นพีชคณิตฟังก์ชันไอไอตัว f ตัว g เนี่ยครูบอกแล้วว่าตัว f กับตัว g เนี่ยมันก็คือ f(x ใช่ไหมแล้วก็ g อะไรนะ g(x นั่นเองเขียนให้เต็มยศก็มี x อยู่ข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้นการเป็น f(x g(x เนี่ยมันหมายถึงค่าอะไร ค่า y ใช่ไหมค่า y ถ้าเขาบอกว่าจะจับมาบวกกันได้ค่า x ต้องเป็นค่าค่าเดียวกันใช่ป่ะค่า x ต้องเป็นค่าเดียวกันเนี่ยตัวนี้ต้องเป็นค่าเดียวกันอ่าพอเป็นตอนนี้โจทย์ให้ค่า x เป็นอะไรมา ให้ x เป็นหนึ่งแล้วค่อยจับ y y ของ x f ที่ y ที่ x เป็น f เป็นหนึ่งกับ y ที่ g เป็นหนึ่งของ x เป็นหนึ่งแบบนี้เอามาแทนค่านะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดู ตอนนี้อาจจะดูแปลกๆอ่ามันก็คือ f(x อ่ะไม่ x ละตอนนี้ x ก็คืออะไรนั่นเองตอนนี้ x คืออะไรคะคือหนึ่งครูก็เปลี่ยน x เป็นหนึ่งไปเลยนะคะแล้วก็บวกด้วย g ของ x ที่เป็นหนึ่งนะนี่คือ x ใช่ไหม x เป็นหนึ่งก็แทนค่าลงไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะจริงๆฟอร์มมันก็คือ g อะไรนั่นเอง g(x นะเพราะนั้นเราก็ใส่แบบนี้ไปเลยเพราะนั้นไปดูซิ f ของหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน f ของหนึ่งก็คือตัวนี้ไงใช่ไหม f ของหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเลขอะไรได้เลย เปลี่ยนเป็นเลขสามได้เลยนะคะ อ่านี่เส้นทางการคิดต่อไป g ของหนึ่ง g ของหนึ่งอยู่ไหนก็อยู่นี่ไง g ของหนึ่ง g ของหนึ่งให้ตอบอะไรไปให้ใส่สี่เพราะนั้นบวกกับสี่ใช่ไหมอ่าเพราะนั้นตรงนี้ก็ได้เท่ากับอะไรเลยได้เท่ากับเจ็ดแบบนี้ค่ะ อ่าเพราะนั้นไปดูต่อค่ะไปดูข้อสิบสองข้อสิบสองก็จะเป็นการลบกัน การลบกันก็จะได้ว่าครูเขียนข้างล่างนะคะว่าเป็น f ของตอนนี้ค่า x คือเลขอะไรคะค่า x คือเลขสี่ใช่ไหมครูเปลี่ยนเป็น x เป็นเลขสี่แล้วก็ลบกับ g g ที่ x เป็นเลขสี่ใช่ไหมอ่าใส่เท่ากับตรงนี้นะอ่าทีนี้ f ที่ x เป็นสี่ก็คือตัวนี้ถูกไหมแสดงว่าครูจะเขียนเลขหนึ่งแทนเพราะมันใช้แทนเลขหนึ่งได้มันเท่ากับหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง นะ เสร็จแล้วอันนี้ใส่หนึ่งแล้วก็ลบด้วย g ของสี่ g ของสี่อยู่ไหนอยู่นี่นี่คือ g ของสี่เราใช้ใช้เลขอะไรแทนได้ใช้เลขสองแทนได้นะ ก็ใส่ไปเป็นเลขสองนะมันก็คือลบอะไรนั่นเองหนึ่งลบสองก็ได้ลบหนึ่งนะคะต่อไปจะใกล้เสร็จละเหลืออีกสองข้อสามข้อ อ่า มันรีบมันรีบอ่าดูค่ะดูต่อเลยให้เป็นสีม่วงแล้วกันอันนี้คูณกันนะคูณกันมันก็มาจาก f อ่า f ของ x x เป็นเลขอะไรคะ x เป็นเลขสามเพราะนั้นเราก็ใช้ f ของสามเนี่ยไปคูณกับ g ของสามเพราะมันต้องเป็น x เดียวกันก็คือต้องเป็นเลขสามอ่าตอนนี้เราไปดู f ของสามซิ f ของสามตัวนี้อยู่ที่ไหน f ของสามเอาอ้อมหน่อยอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะนั้นให้ใช้เลขอะไรเป็นตัวใส่ลงไปแทน f ของสาม เราก็ใช้ตัวนี้ก็คือเลขสามคูณกับใคร คูณกับ g ของสาม g ของสามคืออะไรตัวนี้ไง g ของสามมันก็คือเลขเลขหนึ่งเพราะนั้นเราก็ใช้เลขหนึ่งแทน g ของสามไป ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอันนี้คูณกันคูณกันได้เท่าไหร่คำตอบก็คือเออขอโทษค่ะคำตอบก็คือสามนั่นเอง เป็นไงคะมันจะยากใช่ไหมไม่ยากเลย ถ้าเราเข้าใจคำว่าตัว x กับตัว gx fx อะไรพวกนี้มัน คือเล่นค่า x ค่า y นั่นเองสรุปแล้ว แต่เราต้องรู้ที่มาของ y ว่า y มันจะอยู่ในอีกฟอร์มที่เป็น f(x g(x) แล้วก็ h(x เท่านั้นเองนะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้ต่อเลยค่ะดูอันนี้เป็นสีอะไรดีสี อันนี้แล้วกันค่ะอ่ามันก็คือ f ของ x เป็นสองหารด้วย g ของ x ที่เป็นอะไรนั่นเองเป็นสองนั่นเอง แต่ต้องระวังนะคะ ข้างล่างอย่าเป็นศูนย์นะคะ ไปดูซิว่า g ของสองเป็นศูนย์ไหมเอ่อเป็นศูนย์ไหมอ่ะดู g ของสองก่อนเพื่อความปลอดภัย g ของสองมีไหมมีนี่ไง g ของสอง เป็นเลขอะไรเลยเนี่ย เป็นเลขหนึ่งก็ไม่ใช่ศูนย์แสดงว่าสบายใจได้นะถ้าสบายใจได้แบบนี้เราก็ใส่แทนค่าไปเลยค่ะ ว่าข้างล่างเป็นเลขหนึ่งนะตัวนี้คือเลขหนึ่งแล้ว f ของสองล่ะ f ของสองอ่ะ f ของสองก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือห้านั่นเองใช่ไหมเราก็ใส่เลขห้าไป อ่ะเพราะนั้นมันก็จะได้แบบนี้ห้าส่วนหนึ่งมันก็คือเลขอะไรนั่นเอง เลขห้านั่นเองก็ตอบห้านะข้อนี้ตอบห้าต่อไปดูข้อสิบห้าค่ะ ข้อสิบห้านี่เหมือนติ่งแถมนะแต่งแถมมาอ่าให้เป็นสีแดงแล้วกันนะเพราะนั้นมันก็คือ f แล้วก็ f แล้วก็สองแบบนี้นะแล้วก็ปิดวงเล็บ นั่นแสดงว่าให้ดูอะไรก่อนดู f ที่เลขสองก่อน f สองคือตัวนี้ใช่ไหมให้ใส่เลขอะไรแทน ใส่ห้าแทนเห็นไหมใส่ตรงนี้เป็นห้าแต่มันมี f อยู่ข้างนอกอยู่เห็นไหม อ่ามันมี f อยู่ข้างนอกอยู่ นะอ่าทีนี้เราก็ไปดู f ของห้าสิให้ตอบอะไร f ของห้า f ของห้าคือตัวนี้ให้ตอบเลขเลขสองใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเราจะได้ค่าออกมาแล้วสรุปแล้วข้อนี้คือตอบสองนั่นเองอุ้ยมองไม่เห็นครูบังโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เท่ากับ สอง มองเห็นไหมหัวบังอีกอ่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะพอได้ไหม เออ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะได้ฝึกความเข้าใจไปก่อนนะคะถ้าตรงนี้เข้าใจเดี๋ยวในเรื่องต่อไปนักเรียนก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยดูอันต่อไปนะคะ